เรามาข้ามกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องคดีแตงโม
ค่ะ
หลังจากที่ผมออกอากาศไป วันเดียวนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
มันอื้ออึงไปทั่วเลย
อืมๆ
คลิปผมคลิปนั้นเนี่ยถูกแชร์ เราไม่ห่วงลิขสิทธิ์เลยนะครับเอาไปได้เต็มที่ช่องไหนก็ได้
อืม เขาไปใช้ต่อหลายช่อง
ใช้ต่อทั้งใน TikTok ทั้งใน YouTube ทั้งการวิเคราะห์
ค่ะ
เยอะมากนะครับ ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่า หลังจากนั้นเราก็ตั้งข้อสังเกตว่า คุณอัจฉริยะเนี่ย เขาไปพูดตามรายการต่างๆเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
พูดไปเยอะแต่ไม่เห็นมีใครไปพูดอะไรกับอะไรทั้งสิ้นนะครับ
อืมๆ
แต่เราพูดเนี่ยปรากฏว่าถึงวันนี้จะ 800,000 วิวแล้วเฉพาะใน YouTube ช่องเราอย่างเดียวนะครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าได้รับความสนใจมาก
อืม
จนกระทั่ง เมื่อวานนี้
อืม
มีคนโทรหาผม
อืมอืม
ขอเรื่องคดีแตงโม
ค่ะ
ขอที่ว่าเนี่ยไม่ได้ขอไม่ให้เราพูดนะครับ
ค่ะ
ขอสัปดาห์นี้เนี่ย ผมอย่าเพิ่งพูดได้ไหม
อ๋อก็แปลว่าไม่ให้พูดแหละอาจารย์สัปดาห์นี้ใช่ไหม
<laughs> อย่างนั้นได้ไหม
<laughs> เออ
แล้วจะทำอะไร
เพราะอะไร
คนคนนี้ก็คือตำรวจครับ
ฮะ
ตำรวจจะขอมาอธิบายกับผม ก่อนที่ผมจะพูดอีกไปมากกว่านี้
ค่ะ ตำรวจของงี้ได้เหรอคะอาจารย์หนูถามหน่อยเถอะ
<laughs> ครับ
ในฐานะเป็นราษฎรนะ
โอเค
เออ
ผมเนี่ยเห็นว่าอย่างนี้ครับ เราเป็นสื่อมวลชน
ค่ะ
เรามีหน้าที่รับฟังข้อมูล และก็นำเสนอต่อประชาชน
อืม
ถ้าเกิดคู่กรณีเขานั่งสองข้างเนี่ยแล้วโต้กันแบบรายการโหนกระแส
ค่ะ
เราก็จัดได้
จะได้
แต่ มันจะไม่มาเกิดเหตุการณ์นั้นเพราะตำรวจมีข้อจำกัดอยู่
เออ ค่ะ
หนึ่งประเด็นอย่างน้อยนะ
ค่ะ
คือข้าราชการเอาสำนวนในคดีความมาพูดไม่ได้
เออๆ
เราเข้าใจเขาก็เลย
ค่ะ
ไม่สามารถมาเผชิญเวทีสาธารณะได้
เออๆค่ะ
อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สอง ถ้าจะมาชี้แจงกับผม
อืม
ผมก็ถามว่า เอาคนที่คุณหมอธวัชชัยมานั่งด้วยได้ไหม ผมก็ถามนะ
อืมๆๆ อืม
จะได้คุยกันดีเราจะได้ฟังในฐานะสื่อมวลชน
เพราะอย่าลืมคู่กรณีเขาเสียชีวิตไปแล้วนะใช่ไหมล่ะแล้วไม่มีคนสู้ให้เขาอะ
ใช่ใช่ แล้วมีไม่มีสู้ให้เขาอ่ะมาเอาคุณหมอมาหนึ่งคนได้ไหมเขาบอกว่าขอคุยกับผมก่อน
<chuckles>
อ่ะ
เออ
ผมเลยต้องทำไงรู้ไหม
ทำไงคะอาจารย์
ทำการบ้านหนักมากเลย เมื่อคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนดูคลิปวิดีโอย้อนหลังเมื่อ 2 ปีที่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วก็เห็นมาเปรียบเทียบกับที่คุณหมอธวัชชัยเตรียมให้
อืม
เพื่อจะมาตั้งคำถามวันที่ตำรวจมา
อืมๆเขาจะมาวันไหนอาจารย์
นะครับ บอกไม่ได้พอนักข่าวจะมา
บอก เดี๋ยวนักข่าวตามมานะ
นักข่าวจะตามมาเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้า
อืม อืม
เขาจะขอมาคุยกับผม
น่าถามอีกนิดได้ไหมอาจารย์
ครับ
ตำรวจใหญ่แค่ไหนคะใหญ่ไหม
พอสมควรครับ
<chuckles> จะได้ประเมินถูกเออ
เอาอย่างนี้เป็นนายพลแล้วกัน
ฮะ
เป็นนายพล
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับทีนี้ ไม่ใช่ผมคนเดียวพูดแล้วมันก็จะทุกคนก็จะมาหาผมคนเดียวนะครับไม่ใช่อย่างนั้น
อาๆ เออๆ อาๆ เออๆ
เขาจะมาขอได้สิทธิ์อธิบาย
ค่ะ
ให้สื่อมวลชนอย่างเราเนี่ย
ค่ะ
ได้ฟังในมุมของเขาบ้าง
อ๋อ
นะครับ
เออๆ
ผมก็ถามว่า ก็ผมชี้แจงไปเนี่ยอย่าลืมนะ ผมมี คำพิพากษาศาลอาญา
อืม
เกิดขึ้นอยู่
ใช่ค่ะ
วันนี้ผมไม่อ่านหรอกผมรู้ว่าความรู้สึกเขายังไม่อยากผมพูดวันนี้
อืม
จนกว่าจะฟังเขาได้
เพราะคดีนี้ตำรวจแพ้
ตำรวจแพ้
อืม
ตำรวจ21คนรุมฟ้องคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์คุณวัชระไกรสอนเหตุจรัสและก็คุณอนุรักษ์อมรเมตตาจิต3คน
อืม
ตำรวจฟ้องศาลยกฟ้อง ทุกคน
อืม
อันนี้น่าสนใจ ผมยังไม่อ่านหรอกแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่า ทำไมถ้าคุณหลักฐานแน่น
อืม
นะครับ
อืม
ทำไมถึงแพ้คดีหมิ่นประมาทได้
อืม
เอาละมันคนละคดี
ค่ะ
แต่ผมจะบอกให้ฟังว่าคุณหมอสองท่าน ที่ให้ความเห็นในคดีหมิ่นประมาทนี่นะครับ ในคดีหลักคือคดีที่อัยการฟ้อง คนบนเรือใช่ไหมครับ
อืม
5คน
อืม
และในขณะเดียวกันคุณแม่แตงโมก็มีทนายเดชาไปฟ้องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดิมที ในฝั่งคุณแม่แตงโมเนี่ยมีบัญชีรายชื่อพยานบุคคลคือคุณหมอธวัชชัยด้วย
อืม
ตัดทิ้งครับ
อืม ตัดทิ้ง
เขาก็เลยพูดฝ่ายเดียวในคดีหมิ่นประมาท
อืม
มันก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ
อืมๆ
ที่จะบอกว่าใครจะถูกและใครจะผิดผมก็ถามคุณหมอธวัชชัยว่าแล้วนิติเวชของฝั่งคุณหมอเนี่ยในคดีหมิ่นประมาทเนี่ยเขาขึ้นเวทีในคดีหมิ่นประมาทที่ฟ้องคุณอัจฉริยะไหม
อืม
ปรากฏว่า ตามคำบอกเล่านะครับ ไม่ได้ขึ้น
อืม
ก็แปลว่าไม่พร้อมไม่ถูกซักค้านใช่หรือเปล่า
ค่ะ
ผมก็เลยยังไม่ได้อ่านแต่อยากจะบอกอย่างนี้ครับผมให้หลักคิดอย่างนี้ ในฐานะสื่อมวลชน
อืม
เมื่อเป็นข่าว ขนาดมีการคัดคำพิพากษาศาลอาญามาได้แล้วเนี่ยผมขีดเต็มเลยนะ
ค่ะ
จริงๆผมลิสต์เอาไว้40ประเด็นที่จะต้องพูดนะครับ
อืม ที่จะต้องพูด
แต่ยังไม่พูดให้เกียรติตำรวจ
ผลพวง ผลพวงจากคดีนี้อา
ผลพวงจากคดีนี้แต่ผมจะยังไม่พูดนะครับ
40 ประเด็น
เพราะให้เกียรติตำรวจผมจะให้สิทธิ์ในการชี้แจง
อืม
เต็มที่
ค่ะ
ถ้าเปลี่ยนใจผมได้
อืม
ไม่ใช่ผมไม่พูดนะครับ
อืม
ผมก็จะพูดทุกมุม
อืม
ให้ครบ
อืม
แต่ถ้าผมรู้สึกว่าหลักฐานพยานหักล้างในสิ่งนี้ไม่ได้
อืม
ผมก็เต็มที่นะครับ
เต็มที่
ผมในฐานะสื่อมวลชนเนี่ยเราหยุดการพูดในประเด็นที่เป็นข่าวแล้วไม่ได้ครับขอให้เข้าใจ
อืม
นะครับ ทีนี้เมื่อวันอังคารผมเปิดหนึ่งประเด็น
ค่ะ
คือเจ็ตสกี
อา
4ลำใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมจะยังไม่พูดมากกว่านี้นะ
อืม
เจ็ตสกี4ลำนำเรือลำนี้ไปอีกจุดหนึ่ง
อืม
ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับ มันถึงจุดไหนที่มีเจ็ตสกีนำพาไป แล้วไปถึงจุดไหนที่ไม่มีเจ็ตสกีแล้ว
เขาตามจับได้เหรอคะ
ทำไมจะไม่ได้
อ๋อ
ก็ถ้าเราดูข่าวย้อนหลังก็จะรู้เลยว่า
เออๆ
มันหายเจ็ตสกีหายไปไหนและทำไมถึงอยู่ดีๆก็แปลว่าต้องมีจุดพักที่เจ็ตสกีพาไปแล้วหยุดที่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
แปลว่าจุดที่เจ็ตสกีหายไปคือจุดหมายปลายทาง
ใช่หรือเปล่า
ที่พาไป
เพราะอะไรครับถ้าคนเรา จะไปที่ท่าเรือ
อืม
ใดท่าเรือหนึ่งเดี๋ยวนี้แค่ Google Map เราก็เจอแล้วใช่ไหมเพราะมันขึ้นทะเบียนหมดแล้วใช่ไหมครับท่าเรือไหนท่าเรือไหนในแม่น้ำเจ้าพระยานี่นะครับก็แปลว่าต้องไปบางจุด
ใช่ อืม
ที่ต้องมีคนพาไปที่ไม่ใช่ท่าปกติใช่ไหมครับ
อืม
แต่ เราก็อย่าเพิ่งฟันธงเพราะว่านั่นก็เป็นความเห็นในคดีหนึ่ง
อืมๆ
ผมจะรับข้อมูลทุกด้านนะครับขออนุญาตท่านผู้ชมว่า วันนี้จะยังไม่เล่าเพิ่มเติม
อืม
จะให้เกียรติตำรวจ
อืม
ในการนำเสนอเต็มที่แต่ผมจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ
อือๆ
เพราะวันที่มาในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเต็มไปด้วยบรรณาธิการอาวุโส ที่จะนั่งฟังด้วยกัน
อา
และเราก็จะพูดกันอย่าง ตรงไปตรงมา
ค่ะ
แต่ถามว่าผม
หมายถึงเราจะเอาบกไปนั่งซักตำรวจด้วยไหมคุณ
ระดับพี่นกนพรัตน์พรวนสุขอย่างเงี้ยคุณวริศลิ้มทองกุลผมก็ดี
ค่ะ ค่ะ
คุณโน้ตก็ดีอย่างเงี้ยนะครับคุณใหม่ก็ดีเป็นต้นแต่ผมใช้ข้อคิดข้อหนึ่งนะครับว่าคดีนี้
ค่ะค่ะ อา
มีโอกาสมากที่จะถกเถียงกันไปเป็นอีกหลายสิบปีและเป็นร้อยปีก็ได้
อืมๆ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะอะไรคะ
ข้อที่หนึ่งผมให้ข้อสังเกตนะครับ ก่อนคุณแตงโมจะเสียชีวิต คนบนเรือทำอะไรกัน
อืม
มีใครเห็นบ้าง ผมก็ไม่เห็น คุณหมอธวัชชัยก็ไม่เห็น ตำรวจจริงๆก็ไม่เห็นมีแต่คำให้การเท่านั้นนะครับ
ก็ไม่เห็น อืม
ถึงตอนนี้จริงไหมแปลว่าพวกเราก็ไม่มีใครเห็นทั้งหมดแหละนอกจากคนบนเรือ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เชื่อยังไม่ได้ด้วยว่าจริงหรือเปล่า
อืม
ข้อที่สอง ช่วงเหตุการณ์ที่คุณแตงโมตกเรือ คนบนเรือหรือตำรวจ จะ รู้ไหมว่าแตงโมจริงๆแล้วตกท่าไหนตกไปอย่างไร
อืม
เกี่ยวพันกับใบพัดในจังหวะไหน
อืม
จริงๆแล้ว เห็นหรือเปล่าเราจริงๆทั้งหมดก็ไม่เห็น
เราไม่เห็น
เพราะฉะนั้นแปลว่า มันก็รู้แล้วแต่เป็นการหาพยานแวดล้อมเท่านั้นแต่เห็นจริงหรือเปล่า เราก็ไม่เห็น ถึงแม้บาดแผลสงสัยมันก็ต่างคนต่างสงสัยเพียงแต่ว่าเราอาจจะสงสัยมากหน่อยเพราะ เรารู้สึกมันผิดปกติ เขาก็บอกว่ามันปกติ มันจะเถียงกันยังไงบางจุดพิสูจน์ได้ทางนิติวิทยาศาสตร์ไว้ผมฟังจากตำรวจ แล้วถ้าตำรวจมีเหตุผลที่ดีกว่าผมจะรับฟังแต่ถ้าหักล้างทางนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งผมยังไม่ได้เปิดนะครับ
ค่ะ
ถ้าหักล้างในเรื่องนี้ไม่ได้ผมจำเป็นต้องเปิดผมพูดอย่างนี้เลย
อืม
ข้อ 3ผมว่าสาธารณชนทั่วไป
ค่ะ
ไม่มีใครเชื่อว่า สมมุติว่าคุณแตงโมจะตกน้ำ ถึงเวลาตอนนี้ ให้ถามโพลจากท่านผู้ชมก็ได้เชื่อไหมว่าคุณแตงโมปัสสาวะท้ายเรือ
อืม
จริงอย่างที่ว่าด้วยท่ากายกรรมที่แปลกที่สุดเนี่ยแล้วก็ตกน้ำลงไป
อืมอืม อืม
ท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าเอาโดยสามัญสำนึก
อืม
ณเวลาตอนนี้คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อ
อืม
และจริงๆทั้งตำรวจก็ไม่เห็นนะครับ
ค่ะ
เราก็ไม่เห็นนอกจากเขาคำให้การและคำให้การนั้นโกหกหรือเท็จ
อืม
หรือจริง
อืม
เราก็พิสูจน์ได้อย่างไรถ้าไม่ได้เห็นเอง
ค่ะ
เอาล่ะข้อที่ 4ช่วงเวลาตามคำให้การของคนบนเรือ หลังจากที่แตงโมตกไม่รู้จากเหตุการณ์ไหนก็ตามนะครับ
อืมอืม
ไทม์ไลน์ของคนบนเรือนั้นมีความน่าสงสัยเป็นอย่างมากเพราะห้วงเวลาคนบนเรือจะไปพบตำรวจมันเนิ่นนานหลายชั่วโมง จนมีความเชื่อว่าเตรียมกันแล้วจริงไหมครับท่านผู้ชม แปลว่าสิ่งที่พูดตำรวจซักค้าน ก็อาจจะไม่ใช่
อืม
ข้อเท็จจริงทั้งหมด และที่สำคัญก็คือ คำให้การเปลี่ยนไป
อืม
ของแต่ละคนเนี่ยมันมีพิรุธในรายละเอียด
ค่ะ
ยิ่งทำให้เรายิ่งสงสัย
อืม
ว่าไม่น่าเชื่อถือ
อืม
ทีนี้ ประการถัดมาก็คือ ความสำคัญของ คดีนี้
อืม
ตำรวจเนื่องจากไม่มีใครเห็น น้ำหนักจึงไปเน้นการ สืบปากคำจากตำรวจและพยานจากตัวบุคคล
อืมอืม
ซึ่งพยานบุคคล และคนบนเรือเนี่ยจากถ้อยคำนี้นะครับ
ค่ะ
มันไม่มีน้ำหนักเท่ากับนิติวิทยาศาสตร์
อืม
และนิติวิทยาศาสตร์นี่แหละครับ ที่มันยังมีปัญหาอยู่
ค่ะ
ที่มันยังไม่มีหรืออาจจะไม่มีปัญหาก็ได้นะผมจะรอฟังจากตำรวจจะทำใจเปิดกว้างๆว่างๆรับฟังอย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ อืม
และ เมื่อเป็นเช่นนี้ผมก็อยากจะเรียนทราบว่า เหตุใดตำรวจจึงเชื่อว่าแตงโมฉี่จริง
อืมอืม
แล้วรู้ได้ยังไงว่าเขาตกในท่าฉี่จริง
อืม
หรือเขาตกท่าอื่นได้ไหมทำไมตำรวจถึงเชื่อสนิทว่าเขาไปปัสสาวะ
ค่ะ
ผมแค่ตั้งคำถามนะครับแต่ทั้งหมดนี้ ผมจะยังไม่นำ40 ประเด็นพร้อมกับคุณหมอธวัชชัย ซึ่งเมื่อคืนนี้ผมนอนดึกมากนะครับ
อืม
คุยกันลึกเลยและต้องดูภาพศพทั้งวิดีโอทั้งรายละเอียด
อื้อฮืออืม
แล้วก็ดูการทดลองทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
นะครับ แต่มันไม่สามารถหยุดผมได้ครับ
ค่ะ
ยังไงผมก็ต้องพูดแต่ขอเวลาผมหน่อยให้ผมรับฟังความคิดเห็นอย่างเป็นธรรม จะไม่เป็นกลางนะครับ
อืม
แต่จะเป็นธรรม สำหรับการนำเสนอในฐานะสื่อมวลชน และถ้าคิดว่าการนำเสนอสื่อมวลชนผมทำไม่ถูกต้อง ฟ้องได้ครับไม่ต้องเอาคุณเก๋นะครับผมคนเดียว เพราะถ้าผมขึ้นสู่คดีหมิ่นประมาทนะครับผมก็จะทำหนักกว่าคุณอัจฉริยะนะครับ
<chuckles> เดี๋ยวหนูไปให้กำลังใจนะคะ ค่ะ ค่ะ
ผมจะซักหนักเลย
ค่ะ
และผมว่าตำรวจพลาดตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหนคะ
คุณไปฟ้องคุณอัจฉริยะและพวก3คนไง
อืมๆ
มันก็เลยมีคำพิพากษาก่อนคำพิพากษาหลักคดีหลัก
อืม
เขาก็เลยเอาพยาน
ออกมาก่อน
ที่คุณไม่ได้ใส่ในพยานในคดีหลักเนี่ย
มาใส่ในนี้
มาใส่ในนี้
อืม
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ ไม่เหมือนกันในสองคดี
คือเพราะว่าคดีหลักอาจจะเหมือนเขาวาง
วาง pattern หมดแล้วว่าเขาจะจบยังไงก็คือประมาทเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตหลักการเป็นอย่างเงี้ย
เป้าหมายไปแล้วว่าจะจบยังไงอืม อืม อืมเพราะคุณแม่เขาก็ไม่ติดใจอะไรใช่ไหม
เขา ก็ตกลงกันได้นะครับ
เออแต่อันนี้ไม่ใช่
แต่ว่า ก็ถึงบอกไงว่าตำรวจผมคิดว่าในทางยุทธวิธี คนอย่างคุณอัจฉริยะเขาเคี่ยวลากดิน
อืม
เอาตรงๆนะครับนี่ท่านผู้ชมต้องรู้ก่อนนะครับ
อืม
ผมกับคุณอัจฉริยะไม่เคยเจอกันตัวเป็นๆนะครับ
จริงเหรอคะอาจารย์
หมายถึงนั่งคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
เออๆๆ
นั่งคุยกันต่อหน้าคนนึกว่าผมแบบกับคุณอัจฉริยะเนี่ยโอ้โหต้องประชุม
เออ ใช่
ไม่ใช่นะครับ
เออ
เราอาจจะคุยกันในฐานะเป็นสื่อมวลชน
แต่เป็นโคนันคล้ายๆกันเลยนะอาจารย์
อันนั้นเขาเป็นช่องเขาเลยครับ นะครับ
เออ
ยกคนนั้นให้คุณอัจฉริยะเลยก็ได้
ค่ะๆ
แต่ว่าที่ผมจะต้องให้น้ำหนักเนี่ยนะ ไม่ใช่เพราะว่าผมเชื่อคุณอัจฉริยะนะครับผมย้ำอีกที
ค่ะ อืม
ตอนคุณอัจฉริยะชนะคดีเนี่ยผมก็ยังไม่พูดสักคำ
อืม
สังเกตไหม
ค่ะ
ผมเริ่มมาพูดเพราะมีคำพิพากษา
อืมอืม
ตอนคำพิพากษายังไม่ออกแล้วคุณอัจฉริยะพูดผมก็ยังไม่เห็นก็ยังไม่พูดนะครับ
อืมๆ
จนกว่าจะเห็นลายลักษณ์อักษร
ค่ะ
ถึงได้กล้าพูด
อืม
และพอพูดเสร็จก็ยังไม่พูดเต็มที่ขอฟังพยานที่อยู่ในคดีที่เป็นเหตุของการชนะคดีหน่อย
อืมๆ
แล้วฟังแล้วก็ต้องอึ้งนะครับท่านผู้ชม
อืม อืม
คืออึ้งก็คือว่า ในการบรรยาย3 ชั่วโมงถึงว่าจะละเอียดทางเทคนิคทางการแพทย์ซะเยอะเลยนะ
ค่ะ
แต่เราเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงเชื่ออย่างนั้นและผมเนี่ยถ้าอยากในวันหนึ่งเนี่ย ถ้าตำรวจสุจริตใจจริงๆสุจริตใจจริงๆผมอยากจะบอกว่าคุณหมอธวัชชัยเขาก็มืออาชีพนะครับ
อืมๆ อืม อืม
ถ้าเขาได้แลกเปลี่ยนกันเนี่ย มันจะทำให้ข้อเท็จเนี่ยมันหายไป
อืม
แล้วอาจจะทำให้ตำรวจเปลี่ยนใจก็ได้
อืม
หรือหมอธวัชชัยเปลี่ยนใจก็ได้
ค่ะ
มันจะทำให้คนที่เขาเป็นมืออาชีพซึ่งกันและกันเนี่ย
อืมๆ
ได้เคารพ สิทธิ์ของกันและกัน
อืม
แต่ผมก็จะ ยังไม่ลงรายละเอียดตามคำที่รับปากตำรวจเอาไว้
ค่ะ
และผมจะพูดเริ่มพูดหลังจากฟังตำรวจสัปดาห์หน้าแล้ว แล้วจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแต่ขออนุญาตไม่บอกว่าตำรวจนั้นเป็นใคร
อืมๆ
เพราะว่า เขาจะเอาสำนวนในชั้นศาล มาเปิดเผยให้ผมมันทำไม่ได้
ค่ะ
และผมก็ต้องรักษาความลับ
อืม
เพียงแต่ผมแค่ ได้ดูว่าเขาคิดยังไง
อืม
เพื่ออย่างน้อยการวิพากษ์วิจารณ์ผมซึ่งผมต้องเห็นแค่เอกสารที่มันเผยแพร่เท่านั้นแหละครับ
อืม
อย่างน้อยผมก็จะมี การวางใจที่ชั่งน้ำหนักและเป็นธรรมมากขึ้นแต่หยุดไม่ได้ครับยืนยัน
อืม อืม
เพราะว่าเนื้อหามันเป็นคำพิพากษาแล้วก็ขอให้เข้าใจได้ว่า ตำรวจไม่ต้องมาโกรธผมและคนบ้านพระอาทิตย์
อืม
ผมจะเล่าให้ฟังคุณหมอธวัชชัยมายังไง
อืมๆ
ไม่ใช่คุณอัจฉริยะ นำพามาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เบื้องหลังเป็นอย่างนี้ครับเลยไม่ได้เล่าเรื่องที่จะกินข้าวกันนิดเดียวเลยนะนิดเดียว
อืม
คุณหมอธวัชชัย inbox เข้ามาครับ ในรายการสนธิทอล์กว่าเขาเป็นหมอด้านนี้แล้วก็เก็บหลักฐานไว้เยอะมากอยากจะมาพูดคุย
ค่ะ อืมๆ
ทีมงานเนี่ยเขาก็เอามาให้คุณวริศ นัดหมายคุณหมอเข้ามาผมเนี่ยก็บังเอิญมา ในวันที่ไม่รู้ว่าเขาเลื่อนนัด
อืมๆ
วันนั้นพอดีเหมือนวันที่เจอพี่อ้อย
อือๆๆ
ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะมานะครับ
อือๆ
มาพอดีเลยต้องนั่งฟัง
อืมๆอืม
ด้วย จนจบ 2-3 ชั่วโมงแต่ก็รู้สึกว่าคุ้มมากที่ได้ฟังต้องขอบคุณมากเลย
อืม ค่ะ
และเห็นเลยว่าคุณหมอคนหนึ่งที่เขาทำงานด้วยความเชื่อของเขานะ มันทำงานกันยังไงดังนั้น เวลาผมพูดในตอนที่แล้วผมจะพูดว่าคุณหมอธวัชชัยเชื่อว่าเห็นไหมครับมันก็เป็นการนำเสนอด้านหนึ่งแต่มันก็ยังไม่ได้ตัดสิทธิ์นะครับ ของตำรวจและคนเกี่ยวข้อง
ค่ะ
หรือแม้แต่คนบนเรือนะครับเรียนตามตรงเลย
อืม
คนบนเรือถ้าอยากจะชี้แจงกับผมนะให้ผมได้เข้าใจกว่านี้ว่าผมเข้าใจผิดบางอย่างอยู่
ค่ะๆ
ยินดีนะครับทุกคนเลย แต่ถ้าผมไม่เชื่อ ก็เป็นสิทธิ์ของผมนะครับหรือผมจะเชื่อเพราะคุณหลักฐานคุณดีผมก็จะช่วยชี้แจงให้ได้ด้วย
แต่ถ้ามาแล้วถูกซักแล้วหลุดก็จะแย่นะ
ก็ต้องเลือกครับ
<chuckles> อีกด้านหนึ่งนะอาจารย์
แต่ผมจะให้ความเป็นธรรมเพราะว่าเราเป็นสื่อ
อา ค่ะ
พวกเราเนี่ยเป็นสื่อเนี่ยเราไม่ใช่คู่กรณีกันเลย
ใช่
ผมกับทนายตั้มยังไม่ใช่คู่กรณีกันเลยครับ
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าในเมื่อมีคนร้องเรียนเราก็ทำเต็มที่กรณีนี้ถือว่ามีคุณหมอมาร้องเรียนกับสื่อ
อืม
เราไม่ทำหน้าที่ไม่ได้ครับ
อืม
เอาพักประเด็นนี้ไว้ก่อนไหม
ดีค่ะ